สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลการเมืองไทยนะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่ต้องมาคุยกันค่ะ เรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ หลังจากที่เราเอ่อติดตามสถานการณ์การเมืองกันมาหลายเดือน ในที่สุดก็ได้นายกคนใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ บรรยากาศก่อนหน้านี้ก็มีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควรเลย การแต่งตั้งครั้งนี้ก็เลยเป็นที่จับตามองมาก วันนี้เราจะมาลองดูกันในรายละเอียดนะคะ โดยอิงจากการวิเคราะห์ในบทความ อนุทินนายกคนใหม่ รัฐบาลเปลี่ยนผ่าน สี่ เดือน
ครับผม เราจะมาดูกันว่าเอ่อมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ปฏิกิริยาเป็นยังไง แล้วก็นโยบายเร่งด่วนหรือแผนงาน สี่ เดือนนี่คืออะไร รวมถึงความท้าทายต่างๆ ด้วย
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งผลโหวตท่าทีพรรคต่างๆ คำประกาศของคุณอนุทินเอง แผน สี่ เดือน ความท้าทายไปจนถึงความคาดหวังเลย
ได้เลยครับ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นสำคัญก่อนเลย คือผลการลงมติในรัฐสภาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ผลโหวตเมื่อวันที่ ห้า กันยาที่ผ่านมานะคะ จากสสสว ทั้งหมด ห้าร้อย เสียงเนี่ย ก็คือเห็นชอบให้คุณอนุทินเป็นนายก สามร้อยสิบเอ็ด เสียงค่ะ
ครับผม สามร้อยสิบเอ็ด เสียง
ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เสียง แล้วก็งดออกเสียง สิบสาม เสียงค่ะ ก็ถือว่าคะแนนเห็นชอบนี่เกินกึ่งหนึ่งมาพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลข สามร้อยสิบเอ็ด เสียงนี้สำคัญมาก ตามรัฐธรรมนูญเลย เพราะว่าเงื่อนไขคือ ต้องได้เกินกึ่งหนึ่งคือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป พอมันเกินมาขนาดนี้ก็ถือว่าเอ่อผ่านกระบวนการในสภาไปได้ด้วยดี
ค่ะ แล้วก็มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในวันต่อมาคือ หก กันยาใช่ไหมคะ
ครับผม พอโปรดเกล้าแล้วกระบวนการตั้งรัฐบาลจริง ๆ ก็เดินหน้าต่อได้เลย
ทีนี้พอผลออกมาแบบนี้ แน่นอนว่าพรรคการเมืองต่างๆ ก็ต้องออกมาแสดงท่าทีกันทันทีเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ปฏิกิริยาที่ออกมานี่ ก็พอจะฉายภาพการเมืองหลังจากนี้ให้เห็นได้บ้าง เริ่มจากพรรคแกนนำเลย ภูมิใจไทย เขาก็ออกมาขอบคุณพรรคที่สนับสนุน อันนี้ก็ปกติ
ค่ะ
แล้วก็ย้ำว่าจะสร้างรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ผลักดันนโยบายเพื่อประชาชน ก็เป็นท่าทีมาตรฐานของพรรคที่จะเป็นรัฐบาลนะครับ
แล้วทางฝั่งพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นเอ่อคู่แข่งหลักล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
พรรคเพื่อไทยนี้ประกาศน่าสนใจครับ เขาบอกว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงสร้างสรรค์
อ๋อ เชิงสร้างสรรค์
ครับคำนี้น่าสนใจนะ คือมันเหมือนกับส่งสัญญาณว่าก็พร้อมจะตรวจสอบรัฐบาลแหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้ค้านทุกเรื่อง อาจจะร่วมมือในบางประเด็น หรืออาจจะเป็นการวางตำแหน่งตัวเองให้ดูดีสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ได้ครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะว่า ฝ่ายค้านเชิงสร้างสรรค์ในทางปฏิบัติมันจะออกมาแบบไหน แล้วพรรคฝ่ายค้านอื่นล่ะคะ มีท่าทีคล้ายๆกันไหมหรือต่างออกไป
ก็มีบางพรรคที่แสดงความกังวลออกมาครับ ชัดๆ ก็เรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลผสมนี่แหละ เพราะมีหลายพรรค แล้วก็มีการเรียกร้องเรื่องความโปร่งใส การใช้อำนาจตามหลักประชาธิปไตย อันนี้ก็เป็นบทบาทปกติของฝ่ายค้านอยู่แล้วครับ ที่ต้องคอยท้วงติง
ค่ะ การที่แต่ละพรรคออกมาแสดงจุดยืนแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพการเมืองระยะสั้นๆ ข้างหน้าได้บ้างคะ
คือมันเหมือนเป็นการปักหมุดจุดยืนของตัวเองครับ ฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องพยายามคุมเสียงในพรรคร่วมให้ได้ แล้วก็รับมือการตรวจสอบจากฝ่ายค้าน ที่ก็ประกาศชัดว่าจะทำงานเชิงรุก
อืม
ส่วนฝ่ายค้านเองก็ต้อง balance ระหว่างการค้านกับการแบบว่า ร่วมมือในบางเรื่อง บรรยากาศในสภาก็น่าจะเข้มข้นขึ้นครับ แต่ก็คงพอมีพื้นที่ให้ประนีประนอมกันได้บ้าง แล้วแต่เรื่องไป
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวนายกคนใหม่กันบ้าง คุณอนุทินประกาศเจตนารมณ์หลักๆ อะไรไว้บ้างคะ เห็นว่ามีสามเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ เรื่องแรกเลยที่เน้นมากคือเรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจ อันนี้ก็ไม่แปลกใจ เพราะเป็นปัญหาปากท้องกระทบทุกคน
ค่ะสำคัญสุดเลย
ครับ ก็พูดถึงมาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย ลดค่าครองชีพ สร้างงาน แล้วก็ที่สำคัญคือดึงการลงทุนจากต่างประเทศ สร้างความเชื่อมั่น
เรื่องเศรษฐกิจนี่เหมือนเป็นโจทย์ใหญ่ตลอดกาลเลยนะคะ แล้วประเด็นที่สองคืออะไรคะ
ประเด็นที่ สอง คือการปฏิรูประบบการเมือง และก็รัฐธรรมนูญครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกร้องกันมานาน
อ๋อ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
เพื่อมาร่างกติกาใหม่กัน แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ปรับปรุงกฎหมายให้มันสอดคล้องกับสิทธิเสรีภาพมากขึ้น อะไรทำนองนั้นครับ
การตั้งสสรนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ต้องใช้เวลาใช้พลังเยอะมากแน่ ๆ แล้วเรื่องสุดท้ายล่ะคะ
เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องความมั่นคง แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศครับ โดยเฉพาะการจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา อันนี้ดูเหมือนจะเป็นวาระเร่งด่วนเลย
อืม มีปัญหากันอยู่
ครับ แล้วก็รวมถึงการกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอื่นๆ กับพันธมิตรต่างๆ แล้วก็พัฒนาศักยภาพด้านความมั่นคงโดยรวมของประเทศ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่แบบว่าครอบคลุมหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง
ใช่ครับ แล้วจุดนี้น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเป็นความท้าทายหลักเลยคือ การประกาศเจตนารมณ์สามด้านนี้มันก็ดีนะครับ แต่คำถามคือด้วยกรอบเวลาที่รัฐบาลชุดนี้ประกาศเองว่าจะเป็นรัฐบาลเปลี่ยนผ่านแค่ สี่ เดือนเนี่ย
ค่ะ สั้นมาก
จะขับเคลื่อนเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการปฏิรูปการเมือง ซึ่งมันต้องใช้เวลาและความต่อเนื่องเนี่ย ได้จริงแค่ไหน หรือว่าจะเทน้ำหนักไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน
นั่นสิคะ ประเด็นเรื่องรัฐบาลเปลี่ยนผ่าน สี่ เดือนนี่ก็น่าสนใจมากเลย เอ๊ะ ทำไมต้องประกาศแบบนั้นคะ แล้วมันมีนัยยะอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
การประกาศว่าเป็นรัฐบาลแค่ สี่ เดือน แล้วจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ยเออมันก็ตีความได้หลายอย่างนะครับ มุมหนึ่งก็อาจจะมองว่า เออเข้ามาแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าก่อน แล้วค่อยคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจเลือกตั้งรัฐบาลถาวรกันใหม่
ค่ะ
แต่อีกมุมก็อาจจะเป็นแท็กติกทางการเมืองเพื่อลดแรงกดดันจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย หรืออาจจะเป็นการซื้อเวลาเตรียมตัวเลือกตั้งครั้งหน้าก็ได้ครับ
แล้วใน สี่ เดือนสั้น ๆ นี้เขามีแผนจะทำอะไรเร่งด่วนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ นอกจาก สาม เจตนารมณ์หลักที่ว่ามา
มีครับ มีประกาศนโยบายเร่งด่วนออกมาเหมือนกัน ที่ชัดๆ ก็เช่น พยายามจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ดอกเบี้ย
ครับ เพื่อลดภาระคนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็มีโครงการ e-voucher กับ cashback อันนี้ก็เป็นมาตรการระยะสั้นหวังผลเร็ว
ค่ะ กระตุ้นใช้จ่าย
ใช่ครับ แล้วก็เร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณ เร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเดิมๆที่อาจจะค้างอยู่ พวกถนน รางพลังงาน เพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบ
ฟังดูเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเลยนะคะ มีด้านอื่นอีกไหมคะ
ด้านความมั่นคงก็มีครับ อย่างที่บอกไป คือเร่งประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ไทยกัมพูชา หรือ จี บี ซี
ค่ะ จี บี ซี
ครับ เพื่อพยายามเคลียร์ปัญหากัน แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ตั้งศูนย์ปฏิบัติการไซเบอร์แห่งชาติ อันนี้ก็คงสะท้อนว่าภัยไซเบอร์มันน่ากังวลมากขึ้น
การที่รัฐบาลเน้นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะพวกกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแบบนี้ มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับแนวทางการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญเหมือนกันนะครับว่า การมุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้ มันจะพอไหม คือไอ้ e-voucher หรือ cashback เนี่ย มันอาจจะช่วยให้คนออกมาใช้เงินช่วงสั้น ๆ ได้จริง
ค่ะ
แต่มันจะสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจได้แค่ไหน แล้วการเร่งโครงการใหญ่ ๆ ในเวลาสั้น ๆ จะทำได้ดีมีประสิทธิภาพโปร่งใสหรือเปล่า คือกลยุทธ์นี้มันดูเหมือนจะเน้นสร้างผลงานที่แบบว่าจับต้องได้เร็ว
ใช่ค่ะ ให้เห็นผลเร็ว
ๆ ครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างคะแนนนิยมก่อนจะต้องเลือกตั้งในอีก สี่ เดือนข้างหน้านี้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เสี่ยงว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแบบฉาบฉวย หรืออาจจะไปกระทบแผนระยะยาวอื่น ๆ ได้
แสดงว่าถึงเวลาจะสั้นๆ แต่ความท้าทายก็ไม่ได้น้อยลงเลยนะคะ อาจจะกดดันกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ ความท้าทายมันมีหลายด้านมาก อย่างแรกเลยที่ชัดๆ ก็คือ เศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดี การจะฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุน ฟื้นกำลังซื้อคนทั่วไปเนี่ย มันต้องแข่งกับเวลาจริงๆ
ค่ะ
และมาตรการสั้นๆ มันอาจจะไม่พอแก้ปัญหาโครงสร้างลึกๆ ได้
นอกจากเศรษฐกิจแล้วมีด้านไหนที่น่าห่วงอีกบ้างคะ
เสถียรภาพทางการเมืองเองก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คือถึงแม้จะได้เสียงในสภามาเยอะก็จริง แต่ความเห็นต่างในสังคม รอยร้าวเดิมๆ มันก็อาจจะยังอยู่
อืม
รัฐบาลก็ต้องบริหารความคาดหวัง แรงกดดันจากกลุ่มต่างๆ แล้วก็ยังต้องเจอกับการตรวจสอบเข้มข้นจากฝ่ายค้านอีก ถ้าเกิดมีการประท้วง มีความขัดแย้งอะไรขึ้นมา มันก็กระทบภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นไปอีก
แล้วเรื่องความมั่นคงชายแดนที่หยิบมาเป็นนโยบายเร่งด่วนล่ะคะ อันนี้ท้าทายมากน้อยแค่ไหน
เป็นความท้าทายที่ซับซ้อนมากครับ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง การจะเคลียร์ให้จบ หรือลดความตึงเครียดได้จริงจัง มันต้องอาศัยการเจรจาที่รอบคอบ ความสัมพันธ์ที่ดีในระดับผู้นำซึ่งมันต้องใช้เวลา
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ การเร่งใน สี่ เดือนนี้ก็อาจจะทำได้แค่บรรเทาสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน แล้วก็ยังต้องดูความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอื่น ๆ และสถานการณ์ในภูมิภาคประกอบไปด้วย
และอีกเรื่องที่มักจะถูกจับตามองเสมอก็คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะในมิติความมั่นคง ทั้งเรื่องชายแดน รักษาความสงบภายใน รับมือภัยพิบัติ การประสานงานกับกองทัพให้ราบรื่น ให้ได้รับความร่วมมือเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญต่อเสถียรภาพรัฐบาลเลย โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้
อืม
แล้วความท้าทายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันเกี่ยวกันหมดเลยนะ เศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง มันส่งผลถึงกันหมด การจะแก้เรื่องหนึ่งให้ได้ผล มันก็ต้องอาศัยความคืบหน้าด้านอื่น ๆ ด้วย ซึ่งการจะทำทั้งหมดนี้ภายใต้แรงกดดันเวลาแค่ สี่ เดือนเนี่ย ยากมากครับ
แล้วในมุมของประชาชนทั่วไปล่ะคะ เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง พอจะมีข้อมูลไหมคะ
มีผลสำรวจเบื้องต้นออกมาเหมือนกันครับ ก็พบว่าประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์มองว่าคุณอนุทินเหมาะสมนะสำหรับสถานการณ์ช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
อ๋อ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ อาจจะเพราะภาพลักษณ์ที่ดูประนีประนอม หรือประสบการณ์ทางการเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ยังกังวลอยู่ โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ กับเรื่องความโปร่งใส
เสียงก็ค่อนข้างแตกเหมือนกันนะคะ คือส่วนใหญ่โอเค แต่ก็มีเกือบหนึ่งในสามที่ยังไม่มั่นใจ
ครับมันก็สะท้อนมุมมองที่ซับซ้อนนะครับ คือส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยก็มีรัฐบาลสักทีให้สถานการณ์มันเดินหน้าไปได้ ไม่เป็นสุญญากาศนานเกินไป แล้วก็มองว่าเดี๋ยวอีก สี่ เดือนก็เลือกตั้งใหม่แล้ว
ค่ะ
แต่อีกส่วนก็ยังคงตั้งคำถามเรื่องความสามารถในการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง แล้วก็ยังแบบว่าไม่ค่อยไว้ใจเรื่องความโปร่งใสเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่อยู่กับการเมืองไทยมาตลอด
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ล่ะคะ เขามองคล้ายๆกันไหม
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองไปทางเดียวกันครับ คือชี้ว่ารัฐบาลเปลี่ยนผ่านชุดนี้เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนเลย ที่จะต้องสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรมให้ได้ภายใน สี่ เดือนนี้แหละ
อืม ต้องมีผลงาน
ครับ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชน แล้วก็อาจจะเพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนเลือกตั้งครั้งใหม่ด้วย
คำว่าผลงานที่เป็นรูปธรรมในเวลาแค่ สี่ เดือนเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างคะ
นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลย รูปธรรมในที่นี้คืออะไร ถ้าสำหรับคนทั่วไปก็อาจจะหมายถึงเงินในกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ราคาสินค้าถูกลง แก้ปัญหาเดือดร้อนเร็วๆ
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนอาจจะอยากเห็นสัญญาณบวกทางเศรษฐกิจ ความชัดเจนของนโยบาย สำหรับต่างประเทศอาจจะอยากเห็นความคืบหน้าเรื่องชายแดน การจะบริหารความคาดหวังเหล่านี้ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นไปได้จริงในเวลาสั้นๆ เนี่ย มันท้าทายมากครับ ทั้งการทำงานและการสื่อสารของรัฐบาลชุดนี้
สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เรามีนายกคนใหม่ คุณอนุทินที่มาพร้อมกับประกาศว่าเป็นรัฐบาลเปลี่ยนผ่าน แค่ สี่ เดือน มีภารกิจเร่งด่วนเยอะแยะเลย ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง ท่ามกลางความคาดหวังและความท้าทายมากมายเลย
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องสำคัญ แล้วก็เดิมพันสูงด้วย ทั้งในแง่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การปูทางไปสู่การเลือกตั้ง รัฐบาลชุดต่อไป ประสิทธิภาพ เสถียรภาพ ความโปร่งใส สามเรื่องนี้จะถูกจับตาใกล้ชิดมากครับ
แล้วจากนี้ไปมีประเด็นไหนที่เราควรจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างคะ
อย่างแรกเลยที่ต้องดูเร็วๆนี้คือ การตั้งคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอครับ
ค่ะ ใครจะมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญด้านเศรษฐกิจ อย่างคลัง พาณิชย์ พลังงาน แล้วก็ด้านความมั่นคง อย่างกลาโหม มหาดไทยต่างประเทศ ว่าจะเป็นใคร มีโปรไฟล์มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน และจะมีทิศทางนโยบายออกมายังไง อันเนี้ยจะเป็นตัวชี้วัดแรก ๆ เลยครับ
นอกจากตัวบุคคลในครม.แล้ว เรื่องนโยบายที่ต้องตามต่อมีอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับ ต้องตามดูผลจริง ๆ ของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่ประกาศออกมา ว่ามันช่วยได้จริงไหม แค่ไหน มีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการเรื่องชายแดนกับกัมพูชา ว่าประชุม จี บี ซี แล้วจะลดความตึงเครียดได้จริงไหม ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านกับมหาอำนาจจะเป็นยังไงต่อไป
และแน่นอนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเตรียมเลือกตั้งในอีก สี่ เดือนข้างหน้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง สี่ เดือนนี้ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันจะถูกเอาไปโยงกับการเลือกตั้งครั้งใหม่หมดเลย เราก็ต้องจับตาดูว่าพรรคต่างๆ จะวางเกมยังไง ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายรัฐบาลถาวรที่จะมาจากการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง แนวโน้มเป็นแบบไหน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะส่งผลต่อทิศทางประเทศไทยในระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ละเอียดมากๆวันนี้ สุดท้ายนี้ค่ะมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดกันต่อจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ คือในเมื่อรัฐบาลชุดนี้เลือกที่จะเป็นรัฐบาลเปลี่ยนผ่านแค่ สี่ เดือน แล้วก็ดูเหมือนจะเททรัพยาทรัพยากรไปที่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเร่งด่วนเป็นหลักเลย